ไม่ที่ใครโยนอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูมัน ไปได้นะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งค้นหาก่อน โอเคเราดูตรงนี้โอ้เข้าไปได้ยังไงเนี่ย รูตูสตูดของเราเองอ้า เดี๋ยวมาดูดีกว่าซูมดีกว่าเดี๋ยวเราซูมก่อนนะ เอ๊ะซูมก่อน เดี๋ยวซูมก่อนนะอือ ซูมก่อน อะไรวะ คืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตั้งท่าก่อนโอเค เดี๋ยวซูมก่อน ชืบชืบชืบ ชืบชืบ โอเคเราต้องให้มือพลังเจ้าช่วย มาดูเลย ดูดิเออ ที่วันอะไรกันเนี่ย ตอนที่ส้มลง เริ่ม ค่ะ ไอ้เหี้ยแม่งกูเป็นหัวหน้าด้วย รถสั่งมา เอ้ยดูเร็วหัวหน้า เอ้ยแล้ว เอาตัวมาอะไรวะ โอ้ยโอ้ย แม่งนอนดีกว่า เหี้ย เหี้ยนี่ แม่งกูเมา มึงไม่ได้เมา มึงเมานะแม่ มึงก็เมาเหมือนกันนะ ฮะ มึงยังเมาอีกเหรออือ แม่งกูไปก่อนละ เออมึงรอกูด้วยแต่กูกินเหล้าเสร็จ กูกินเหล้าเสร็จแล้วอะ มึงเมาเกินไปแล้ว กูไม่ได้เมากูไม่ได้เมาเดี๋ยวมันต้องเมาเมาเมา กูไม่ได้เมาหรอ ไม่ได้เมาเว้ย มือไม่ได้เมาวันไม่ได้เมาไง เออกูไปด้วยเออเออ กูไปด้วย มึงนั่งก็เลย นี่แหละที่นอนของกูกูก็ก็เหมือนกัน ลูกสีลูก ลูก ลูก ดูหน้าเลยด้วย ไม่ได้เมา แต่พี่เฉยๆเวียไว้ก่อน ด้วย ว่าหลังคาวะ ไอ้ก็เป็นหัวยาวยาเลยด้วยไอ้พวกเราเป็นเจ้านาย พวกเราก็เป็นที่เร่งเลยสิ ไม่ กูไม่ได้มองคุย อือ ฝากไว้ด้วยกัน เอ้เขาไปลงศพดีกว่า ไปเนี่ยไปเร็ว ตอดเข้าลงศพแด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  แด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  ผู้เสียชีวิต ต้องฆ่าไปมาแล้ว เฮ้ยมาเว้ย เออกูอยู่ไหนวะ เออไม่อยู่เหมือนกันน้ำตา แต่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 ทำไมมันสั่นไหวจังวะ แต่ยัง กูแม่งทำไมมันอยู่ในนี้ แต่แต่แต่ จี แต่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  แต่แต่แต่ เฮ้ยกำลังเผาไว้เนี่ยเออใช่ใช่ เฮ้ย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  เฮ้ย ช่วยด้วย แต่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  เรานั้นเจอไฟไม่ได้เพราะว่าเผาไม่ได้ เราต้อง เราอยู่ประเทศโอไฮโอเราต้องใช้นี่ ไป สี่คนเราเอ โอไนโอเอซีดีไรอยู่เอคุคุยาอยู่ เตรียมพร้อมนะ ย่า หนึ่ง กับสอง สาม ตายแล้ว ตอนนี้คือสวรรค์เรียบร้อยแล้ว แต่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  จบ อี พี สอง ลาก่อน ไม่จบหรอก อ่ะตอนใหม่